ขึ้นรถโดยสารไปส่งจากโรงแรมคือไปไหนครับ
อ่าอย่างใกล้สุดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับต่อหนึ่งคันนั่งได้ไม่เกิน สิบสี่ คนต่อหนึ่งคันนะครับแต่ถ้าเกิดไปรีสอร์ทถ้ำพัง สองร้อย บาทต่อหนึ่งเที่ยว ไปปาริฮัทสามร้อย บาทต่อหนึ่งเที่ยวครับผมเที่ยวรอบเกาะต่างหากในสี่ที่จุดใหญ่ในราคา ห้าร้อย บาทเจ้าพ่อเขาใหญ่ ช่องเขาขาด แล้วก็วังเก่ารอห้าหาดทรายถ้ำพังนะครับผมสี่ที่จุดใหญ่ในราคาห้าร้อยบาท
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่จำกัดเวลาแล้วแต่นักท่องเที่ยวนะครับ คือเราจะรถจะไม่จำกัดเวลาคุณมาตั้งแต่เช้ากลับเย็นก็ในราคาห้าร้อยบาทครับผมแต่แต่เราจะเอาไปเอาไว้เป็นจุดๆคือคุณเที่ยวเสร็จโทรหาเรา รถจะไปรับทันที
อืมครับผมแล้วเราสามารถขึ้นรถได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่าตามจุดท่องเที่ยวต่างๆที่ไปแวะจุดเที่ยวครับอย่างจะมาที่ฝั่งในจุดที่นักท่องเที่ยวจะขึ้นรถก็คือที่ท่าเรือท่าเรือจะมีป้ายประกาศติดไว้เลยราคารถพร้อมทุกอย่าง อย่างเป็นสกายแลบก็สองร้อยห้าสิบมอเตอร์ไซค์เช่าก็มีสามร้อยบาทค้างคืนไม่ค้างคืนก็สองร้อยห้าสิบอย่างรถสองแถวก็คือราคาห้าร้อยบาท แต่ถ้าเป็นเหมา ถ่ายละครถ่ายพรีเวดดิ้งถ่าย music ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ทั้งวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นในราคาเหมาครับผม
ติดต่อสอบถามได้